โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทันจะไลฟ์วันนี้เราในห้อง Discord เราอยู่กันแบบโดดๆเดี่ยวๆ แต่เรามีช่องแชทเต็มเลย Spy Gamer สวัสดีครับ แมทเบิลหนึ่งสวัสดีจ้า วันนี้อ่ามุมกล้องเปลี่ยนเล็กน้อยไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าเรายื่น <laughs> คือ Spy Gamer Copy ตัว <laughs> นี่ทันเองแล้วทำการยึดช่อง เอ้า แล้วตัวฉันบินหายไปไหนแล้ว เออ อันนั้นเป็นเป็นเรื่องนึงก่อนแล้วกันว่าเราเรามีฟังก์ชันในการเล่นโปเกมอนมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ่าอวดอวดอวดซะหน่อยก็ได้ เออเดี๋ยวก่อนนะต้องกดอะไรนะกดอันนี้ โอเคอ่าถ้าหากว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอธิบายง่ายๆกันแล้วกันนะโปเกมอนตัวที่อยู่ข้างล่างๆทั้งหลายเนี่ยมันคือโปรแกรมที่เรียกว่า Steam Avatar แต่ว่าอธิบายง่ายๆก็คือ ถ้าหากว่าใครที่ดูอยู่และอยากมีโปเกมอนมาเดินข้างล่างเนี้ยก็แค่พิมพ์แชทแล้วมันก็จะขึ้นมาเองนะฮะ ซึ่งฟังก์ชันในการเล่นโปเกมอนของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่นั้น ถ้าหากว่าเรากดลิงก์ใน description เนี่ยมันจะมาโผล่แบบนี้ใช่ไหมเป็น Steam Avatar ซึ่งเราก็ล็อกอินล็อกอินไป เพราะว่าการการล็อกอินของมันเนี่ยทำให้เรารู้ว่าทำให้ระบบรู้ว่าเราเป็นใครในไลฟ์ของเราอ่ามันถึงจะแบบเอ้ยเราสามารถควบคุมได้อะไรประมาณนี้อ้าวแล้ว <laughs> อวตารของเราอ้ามาแล้วมาแล้ว ซึ่งเราก็สามารถแบบเปลี่ยนตัวได้โปเกมอน Gen หนึ่งก็จะมีหมดอ่ะเราเป็นเราเป็นตัวอะไรดีที่มันไม่ตลกจนเกินไปอ่าเป็นคาบิกอนแล้วกันเป็นคาบิกอนดูไม่ตลกจนเกินไป เราก็จะอ่ะเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนโปเกมอนได้ ถ้าหากเราอยู่ไปเนี่ยเราจะได้ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรารู้สึกเหมือนว่าเราตั้งไว้ประมาณสักนาทีละหนึ่งโกหรือนาทีละสิบโกนั่นแหละจำไม่ได้ ซึ่งณตอนนี้ตังค์ยังไม่ได้ใช้ทำอะไรแต่เดี๋ยวในอนาคตฉันว่าถ้าเราเปลี่ยนโปเกมอนนะฉันจะคิดตังค์ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเซตมาก่อน นอกจากเราจะเปลี่ยนโปเกมอนที่เดินอยู่ข้างล่างได้เนี่ยเราก็สามารถ ใส่ action ได้ใช่ไหมใส่ action ได้ให้แบบเดินเดินหรือว่าทำ action เช่นอ่ากระโดดเนี่ยตด jump bomb bomb นี่วางระเบิดใช่ไหมแล้วก็เต้นได้อ่ะเราลองแค่เต้นดูแล้วกันโปเกมอนของเราก็จะเนี่ยก็จะเต้นเต้นอ่าแล้วเราสามารถแบบโจมตีกอดอะไรพวกนี้ใส่ target ได้ซึ่ง target ก็ต้องพิมพ์ชื่ออ่าลองลองเล่นเล่นกันดูได้ เป็นแบบอีกฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆใน Steam Avatar น่าจะสนุกดี <laughs> คือฟังก์ชันพวกนี้พิมพ์เอาก็ได้นะไอหน้าต่างควบคุมเนี่ยมันก็แค่แค่พิมพ์ให้เฉยๆ เช่นเรากด dance เนี่ยเราจะพิมพ์ ดอกจัน dance มาในช่อง YouTube มันก็มันก็เต้นเหมือนกัน ประมาณนั้นประมาณนั้นเราเอามาอวดประมาณนี้ เออด้วยความที่เออเรามาไลฟ์วันเสาร์นี่มันก็มันก็ดีเหมือนกันนะแบบ <laughs> คนเยอะดีมันดูเป็นช่วงเวลาที่ว่าง ดูเป็นช่วงเวลาที่คนแบบฉันฉันอ่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันสงสัยนิดหน่อยเหมือนกัน ถามแบบคร่าวๆเลยก็แล้วกันว่าคน อย่างอาอย่างตัวเองก็ได้อย่างตัวเองก็ได้อย่างคนที่ดูอยู่เนี่ยทุกคนดูไลฟ์เราเมื่อว่างหรือเมื่อไม่ว่างเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาฉันตั้งไลฟ์แบบจะมีความจงใจมากเลยที่แบบไลฟ์บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นแม่งเลยเอาช่วงเวลาที่คนแม่งทำงานอยู่เรียนอยู่เนี่ยแหละเป็น distraction ที่ทำให้คนแบบไม่เครียดจนเกินไปเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็น imposter syndrome หรืออะไรพวกนี้นะแต่ฉันรู้สึกว่าการที่แบบเราเราไม่มีความมั่นใจพอในการไลฟ์ในช่วงเวลาที่คนว่างด้วยเหตุผลที่ว่าเขาจะเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าอันนั้นก็ก็ไม่รู้เหมือนกันไงแต่แต่ถ้าหากว่าทุกคน prefer ว่าจะมาดูไลฟ์ตอนที่ว่างมากกว่าก็ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่ามันอาจจะได้คำตอบประมาณว่าอ๋อมันไม่เกี่ยวหรอกว่าว่างหรือไม่ว่างพี่ <laughs> เพราะว่าระหว่างที่ดูไลฟ์นี้ผมก็ทำอย่างอื่นอยู่อยู่ดีเหมือนกัน <laughs> อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เนาะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันลองลองลองพิมพ์พิมพ์มาสักหน่อยฉันจะได้รู้ว่าแบบเอ๊ะเราควรจะตั้งเวลาไลฟ์ประมาณไหนคือบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นมันเป็นเวลาเป็นเวลา fix มันเป็นเวลาแบบตั้งใจตั้งใจชนไงตั้งใจชนเวลาทำงานเวลาอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็จะเป็นกลุ่มคนแบบนึงแต่ถ้าถ้าฉันปรับเวลาได้เนี่ยมันก็อาจจะแบบสักทุ่มนึงถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างงี้ไหมนิกกี้สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งว่างเลยครับก่อนหน้านี้ยุ่งมากโอ้เราไม่ได้เจอกันนานมากเลย <laughs> นิกกี้เป็นอาบอก <laughs> ทำไมทุกคนมักจะได้การ random เป็นอาบอกเสมอเดี๋ยวนี้บอกไม่ได้เลยครับว่างบ้างไม่ว่างบ้างอยู่ๆก็ว่างอยู่ๆก็โดนวาร์ปเออเข้าใจได้เลยเข้าใจได้เลยงานงานแบบนี้หรือชีวิตแบบนี้ก็ก็มีเหมือนกันเออเพราะงั้นก็ก็เออนี่นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเราเข้าใจได้เลยนะจากการจากการทำ YouTube จากการไลฟ์อะไรพวกเนี้ยก็คือก็คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะก็คือคนมันหลากหลายมากคนที่จะมาดูเราเนี่ยไม่ใช่คนที่เราเลือกมาคือไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่คนที่เหมือนเหมือนกันกับเราหรืออะไรประมาณนี้ทุกคนก็ยังมีความหลากหลายเป็นของตัวเองอยู่ซึ่งนั่นรวมถึงเราด้วยเนาะเออเออเออพอเข้าใจได้เพราะงั้นเดี๋ยวเราเราสไตล์เดิมไปก่อนละกันเรายังไม่เจอทิศทางที่แน่นอนเท่าไหร่ก็รูปแบบของเราก็ยังเหมือนเดิมก็คืออ่าเราไลฟ์วันจันทร์พุธศุกร์เสาร์บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นถ้าเวลาเนี้ยวันเนี้ยเจอเราแน่นอนก็เหมือนเลือกตั้งแต่ได้คนอื่นมา <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละปัญหาเชิงโครงสร้างอะนะเราจะแตะเรื่องนี้น้อยหน่อยก็แล้วกันแต่ถ้าจะพูดคร่าวๆคืออยากรู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรได้ถ้าหากว่า <laughs> รัฐบาลที่มีฝ่ายค้านอยู่สามร้อยกว่าเสียงเนี่ยเอออ่ะก็เพราะงั้นบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์เนี่ยเจอเราแน่นอนส่วนวันไหนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอเรานะแต่เรียกว่าไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนมันอาจจะมีการแอบไลฟ์เหมือนเดิมก็ได้ซึ่ง การแอบไลฟ์เนี่ยเราอาจจะแบบบอกล่วงหน้าแค่สักชั่วโมงหนึ่งในการตั้งไลฟ์อะไรพวกนี้ แล้วก็มาแบบอยู่ดีๆก็มา มันก็จะเป็นเป็นประมาณนั้น ซึ่งแอบไลฟ์จะไม่มีหัวข้อในการคุยนะ แอบไลฟ์จะเป็นเล่นเกม แอบไลฟ์จะเป็นแบบเล่นเกมเคลียร์ให้จบ ซึ่งถ้าพูดถึง Metal Gear Solid Delta Snake Eater แล้วเนี่ย เราเล่นกันมาประมาณครึ่งทางแล้ว <laughs> ไม่ว่างจริงๆ หรือ หรือว่ามีคนอื่นไอ้พูดถึงเรื่องนี้ ฉันมีของมาอวด อ่า อันนี้คือกองเอฟเฟกที่เรามีอยู่ ซึ่งเราก็ process เสียงกันมาได้เท่านี้ใช่ไหม แต่ว่าณตอนนี้ฉันมีสิ่งใหม่เข้ามาที่เรียกว่า Reverb <laughs> เราสามารถเป็นนักร้องได้แบบนี่ ไม่ว่างจริงๆ หรือว่ามีคนอื่น แต่ต้องต้องไป test <laughs> ต้องไป test ไอ <laughs> ต้องต้องไปแก้ปัญเขาบอกว่าอะไรนะพี่ปัญปัญหาไม่อยู่ที่ <laughs> ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เพลงครับพี่ ปัญหาอยู่ที่เสียง <laughs> เอาไว้ตอนเล่นมุก เอาไว้ตอนเล่นมุกเหรอ เอ่อ ตอนแรกฉันฉันพยายามจะตั้งใจใช้ voice mod เหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ สักพักไลฟ์บินโดนลิขสิทธิ์เพลง ใช่ เมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าไม่ต้องบินแน่เลย แต่แบบมันหลังๆฉันเห็นพวกอะไรนะยูทูบเบอร์ VTuber ทั้งหลายเขาเขา cover เพลงกันแบบเป็นว่าเล่นเลย ฉันก็เลยคิดว่า เฮ้ย หรือว่าเราทำได้วะ <laughs> เราอาจจะทำได้ก็ได้ แล้วช่องเราก็อาจจะเป็นช่องแรกที่บินก็ได้ <laughs> อะไรนะ spoil หนังมีเป็นร้อยๆช่องช่องกูบิน <laughs> เล่นเกมมาเป็นร้อยๆช่องช่องกูโดนลิขสิทธิ์ <laughs> โดนทุกช็อต โดนทุกช็อต เออ ก็ประมาณนั้น แต่แต่เดี๋ยวจะเอามาใช้ตอนไหนจะให้มันมีตอนไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน อืม เอาละประมาณนี้ประมาณนี้ก็อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเจ้าของสั่งบิน หรือว่าช่องปลอมลิขสิทธิ์สั่งบินแล้วเห็นคลิปเราพอดี เออ ปวดหัวจริงปวดหัวจริง อันเนี้ย อันนี้คือหนักจริง เรื่องเกี่ยวกับการโดนลิขสิทธิ์เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะว่าแบบติงต้องติงต้องอย่างเราแบบมีคนดูไม่มีคนดูคือโดนไปสองรอบแล้วอะ <laughs> เย้กระโดดเก็บดาวได้ไปสนุกซะละเล่นกันได้นะ อืม เล่นยังไงไปลองกด description ดู เริ่มจากการเปลี่ยนตัวโปเกมอนก่อนก็ได้ อ่าเซอร์เจมส์สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าวันหยุดนี่มันดีจริงๆ คนเยอะ <laughs> เราเราเริ่มอยากจะมาไลฟ์ในช่วงเวลาที่คนอื่นว่างมาแล้ว